ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมหมอประกาศิตนะครับ จาก Chevanon Clinic นะครับ วันนี้นะครับ หมอขออนุญาตมา พูดในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลนะครับ คนไข้ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ว่าบุคคลสำคัญนะครับที่ คนอื่นนะครับ ก็คือคนวัยทำงานหรือว่าคนวัยลูกลูกหลานเนี่ยจะต้อง มองว่า เราจะปรับตัวให้เข้ากับผู้สูงอายุยังไงนะครับ นะครับ การดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นเรื่องที่ หมอหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เหมาะสมนะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยการเดินทางเขาเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ มาโรงพยาบาลมาสถานพยาบาลค่อนข้างยากนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย การที่ผู้สูงอายุจะได้รับการดูแลโดย โดยบุคลากรทางการแพทย์ให้ไปถึงให้ไปรักษาที่บ้านเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่า เรา สามารถที่ที่จะ เจาะเลือดให้ที่บ้านนะครับ เราสามารถที่จะสามารถที่จะไป ในคนที่มีภาวะนอนติดเตียงอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่ที่จะ ไป ดูแล เช่นไปเปลี่ยนสายจมูกนะครับ ไปเปลี่ยนเปลี่ยนสายให้อาหารทางจมูกได้นะครับ เปลี่ยนสายทางเดินปัสสาวะได้นะครับ เปลี่ยนสายที่ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ที่คออย่างนี้ครับ เป็นเขาเรียกว่าคอลล่านะครับ ในการที่จะแบบว่า เป็นท่อที่ใช้ในการหายใจนะในคนที่เจาะคออย่างนี้ครับ เราก็จะสามารถที่จะทำได้นะนะครับ นะครับ การดูแลผู้สูงอายุ ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ลูกหลานนะครับ แล้วก็คนที่เป็นในวัยทำงานเนี่ยไว้พิจารณานะครับ ในการที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคุณปู่คุณย่าของ ตัวลูกหลานเองนะครับ เพราะว่าการที่เอาผู้สูงอายุมาโรงพยาบาลครั้งหนึ่งเนี่ย นอกจากจะต้อง ลูกหลานต้องลางานแล้วแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะลาแค่คนเดียวนะครับ ก็ต้องลาอย่างน้อยเนี่ยสองคนนะครับ ในการที่จะพามาที่โรงพยาบาล แล้วก็เอาแล้วก็เอาแล้วก็ คนก็ต้องขับรถไปจอด แล้วคนนี้ก็ต้องพาขึ้นมาตรวจนะครับ พามาเอาบัตรพามา รับยา อันนี้คือเสียเวลาไปทั้งไปทั้งวัน นะครับ แต่การที่ เอา รับการบริการที่อยู่ที่บ้านนะครับ โรคบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับ เช่น โรคเรื้อรังที่รับยาต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะสื่อสารทางแบบ telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลได้นะครับ หรือว่ามีการแบบว่า ให้บุคลากรทางการแพทย์เช่นพยาบาลอย่างเงี้ยครับ ที่เขาไป ในต่างจังหวัดสามารถไปเยี่ยมบ้านกันได้นะครับ แล้วก็ในทาง เอกชนอย่างเงี้ยครับสามารถที่แบบจะจ้างไปทำการเจาะเลือดวัดความดัน หรือฉีดวัคซีนที่บ้านก็ยังสามารถจะทำได้เช่นกันเปลี่ยนสายต่างๆนะครับก็สามารถทำได้ที่บ้านได้นะครับก็คือจะสามารถที่จะ ไม่ต้องลางานของลูกหลานนะครับลูกหลานก็สามารถไปทำงานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ จริงๆเราก็อาจจะ มีค่าใช้จ่ายที่ สำหรับคนที่มาบริการที่บ้านเนี่ยอาจจะแพงกว่าเล็กเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคิดว่าก็สามารถที่จะคุ้มกับที่ไม่ต้องลาหยุดของลูกหลานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบประเด็นนะครับในการดูแล ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะครับ มีการดูแลที่หมอคิดว่านะครับเราจะต้องแบบ ลูกหลานเนี่ยจะต้องมีการ ปฏิวัติตัวเองแล้วต้องมีการเปลี่ยนแล้วเช่น นะครับเช่นเมื่อก่อนเนี่ย อาจจะมาวัดความดันที่โรงพยาบาลสามเดือนครั้งหกเดือนครั้งอย่างอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยเพียงพอนะครับต่อไปเนี่ยเราคิดว่านะครับต่อไปเนี่ย หมอจะใช้เปลี่ยนความคิดว่าการดูแลเนี่ย ให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนเริ่มดูดูแลแล้วให้แพทย์เนี่ยเป็นเหมือนกับที่ปรึกษา นะครับแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยไม่ใช่คนที่จะ แบบ ดูแลทั้งชีวิตอะไรขนาดนั้นนะครับดูคนที่ดูแลชีวิตตัวเองดีสุดก็คือตัวเราเองนะครับลูกลูกหลานเราเนี่ยใกล้ชิดกับผู้สูงอายุมากกว่า มากมากกว่าคุณหมอมากกว่าพยาบาลที่เห็นผู้สูงอายุแค่ไม่กี่นาทีนะครับ นะครับการที่ดูแลผู้สูงอายุได้เองนะครับโดยการหนึ่งบันทึกความดันนะครับ บางคนเนี่ยสามารถที่จะ เจาะน้ำตาลได้เองด้วยคนที่เป็นเบาหวานมีเครื่องมีเครื่องเจาะเจาะได้เองนะครับ บางบางบางคนเนี่ยสามารถที่จะรู้ดัชนีมวลกายได้วัดความสูงวัดน้ำหนักนะครับแล้วก็คำนวณถึงดัชนีมวลกายที่เหมาะสมนะครับรู้ว่าตอนนี้น้ำหนักเราไม่เหมาะสม น้ำหนักนี้เราต้องปรับเราต้องอะไรเราต้องกินอาหารที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนสามารถที่จดตารางอาหารที่กินได้ด้วยซ้ำ นะครับอันเนี้ย ดีกว่าแพทย์ดูดูแลเยอะมากอันนี้หมอขอบอกเลยว่าการดูแลที่ดีที่สุดในการแบบ ดูแลตัวเองติดตามตัวตัวเอง เราจะเข้าใจเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้ว เราก็ปรึกษากับแพทย์นะครับปรึกษากับแพทย์เนี่ยถ้าโรคไม่ได้แบบ ต้องมาประเมิน เจอหน้ากันกับแพทย์เนี่ยสามารถที่จะปรึกษาทางอันนี้ทาง telemed ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับหรือถ้าเกิดแบบมีความจำเป็นก็พาไปตรวจที่โรงพยาบาลตามปกติ นะครับอันนี้เป็นวิธีการดูแลที่หมอคิดว่า เราค่อยปรับเปลี่ยนไปนะครับใช้เทคโนโลยีช่วยนะครับใช้การการเข้าถึงทางการแพทย์ใช้อุปกรณ์ ใช้อุปกรณ์ที่มีถ้ามันไม่ได้แบบสิ้นเปลืองเกินไปเนี่ย เราลงทุนเรื่องสุขภาพนะครับแล้ว เราป้องกันโรคที่มันจะเกิดมีภาวะแทรกซ้อนได้ได้เนี่ย มันมีความคุ้มค่า มากกว่ารอให้แบบมาป่วยแล้วค่อยมารักษา อันนี้หมอคิดว่า น่าจะมีความจำเป็นนะครับยังไงฝากเรื่องการดูแลที่บ้านเอาไว้นะครับการดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน ควรที่จะ ค่อยๆเริ่มค่อยๆเอามาปรับใช้นะครับในสังคมปัจจุบันนะครับแล้วทั้งลูกหลานเมื่อสูงอายุก็จะอยู่ด้วยอย่างมีความสุขแพทย์ก็จะลด คนที่มาแออัดที่โรงพยาบาลนะครับลดโอกาสเกิดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสต่างๆเชื้อโรคต่างๆที่มาแออัดกันที่โรงพยาบาลทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างนี้ฝากเอาไว้นะครับก็ฝากไว้นะครับทาง Chevanon Clinic นะครับมีการ บริการดูแลคนไข้ที่บ้านนะครับสามารถที่จะ สื่อสารทาง telemedicine นะครับการแพทย์ทางไกลมีพยาบาลไปเจาะเลือดให้ถึงบ้านมีการเปลี่ยนสาย มีการ ให้ให้คำปรึกษานะครับทั้งสุขภาพใจทั้งสุขภาพกายนะครับแล้วก็วางแผนดูแลผู้สูงอายุอย่างเหมาะสมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ